สวัสดีค่ะ ชื่อวายนะคะ เป็นที่ปรึกษาฝ่ายขายของโตโยต้ากาญจนบุรีนะคะ วันนี้วายจะมาพูดถึงรีโวใหม่สำหรับเครื่องยนต์ 2004 และเครื่องยนต์ 2008 นะคะ ถึงความแตกต่างสำหรับ 2 รุ่นนี้ เรามาดูกันเลยนะคะว่าแตกต่างอะไรบ้างนะคะ เครื่องยนต์ 2004 อยู่ที่ 150 แรงม้า ส่วนเครื่องยนต์ 2008 นะคะ อยู่ที่ 204 แรงม้าเลยนะคะ แรงบิดนะคะรุ่น 2004 อยู่ที่ 400 นิวตันเมตรนะคะ ส่วนเครื่อง 2008 อยู่ที่ 500 นิวตันเมตรนะคะ ที่รอบของเครื่อง 2004 นะคะ 1,600 ถึง 2,000 รอบนะคะ ส่วนเครื่อง 2008 นะคะ อยู่ที่ 1,600 ถึง 2,800 รอบนะคะ นี่ก็เป็นการเปรียบเทียบนะคะ ให้เห็นถึงความแตกต่างระหว่างเครื่อง 2004 กับ 2008 นะคะ เรามาดูในเรื่องของเครื่องยนต์นะคะว่ามีความแตกต่างกันยังไงบ้างนะคะสำหรับเครื่อง 2004 นะคะ ได้ปรับปรุงใหม่นะคะ ที่เป็นหัวฉีด IR นะคะทำให้นะคะการฉีดนะคะเป็นละอองฝอยได้มากยิ่งขึ้นนะคะทำให้เครื่องยนต์เผาไหม้ดีนะคะ เผาไหม้หมดจดแล้วก็ลดสิ่งแวดล้อมด้วยนะคะ รักษาสิ่งแวดล้อมสำหรับเครื่อง 2008 นะคะ เพิ่มเติมตรงเทอร์โบที่ใหญ่ขึ้นนะคะ และเพิ่มตลับลูกปืนนะคะทำให้นะคะ แรงม้าเพิ่มสูงขึ้นถึง 204 แรงม้าเลยค่ะ จบไปแล้วนะคะสำหรับความแตกต่างระหว่างเครื่องยนต์ 2004 และเครื่องยนต์ 2008 นะคะ ถ้าเพื่อนๆคนไหนนะคะ สงสัยสามารถสอบถามหรือว่าคอมเมนต์ด้านล่างคลิปได้นะคะ สำหรับคลิปหน้านะคะ จะมีสาระน่ารู้อะไรเกี่ยวกับโตโยต้านะคะ อย่าลืมกดติดตามกันนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย